สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่าน เช้าวันนี้อากาศมืดครึ้มนะคะ ก็เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกทั้งคืนเหมือนเดิมนะคะ ค่ะแม่ก็จับเด็กๆใส่เสื้อค่ะ แล้วก็เมื่อคืนนี้พี่ทองแท้นี่นะคะ ก็ไอ มีไอมีหอบแม่ก็ให้กินยาแก้ไอเพิ่มเข้าไปนะคะ ค่ะและส่วนเด็กๆคนอื่นเขาก็นอนกัน ก็เนี่ยค่ะไข่ดาวแม่ก็จับใส่เสื้อนะคะ ช่วงนี้อากาศเริ่มเอ่อเย็นน่ะนะคะ แม่ก็จะพยายามจับเด็กๆใส่เสื้อให้หมดทุกคนเลยนะคะ มีบางคนที่ไม่ชอบก็ต้องบังคับกันนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะไล่ใส่เสื้อค่ะ พารวยเขาสบายแล้ว ส่วนพี่ทองแท้ก็เนี่ยค่ะพอกินยาแก้ไอเสร็จแล้วก็นอนหลับนะคะ น่าสงสารเขา ก็คือถ้าอากาศเปลี่ยนแปลงมีฝนมีอะไรอากาศเย็นเนี่ย พี่ทองแท้ก็จะเริ่มไอแล้วก็หอบอะนะคะ ตอนนี้กินยาไปแล้วนอนหลับแล้วก็คงจะเดี๋ยวค่อยๆดีขึ้นนะคะ ช่วงนี้พี่ทองแท้ผอมลงนะคะ แม่ก็พยายามจะป้อนข้าวให้น้องอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะ พอ สายๆหน่อยนะคะ แม่ก็ ตัดต้นหญ้านะคะหญ้าหญ้าแมวนะคะไผ่เงิน ที่คุณยายหมอส่งมาให้แม่ก็ตัดแล้วก็ให้เด็กๆเขากินนะคะ ค่ะแล้วพี่ทองแท้เขาก็ลงมากินด้วยแม่ก็เปลี่ยนเสื้อให้เขาแล้วนะคะ ค่ะกินข้าวเช้าแล้วแล้วก็ลงมากินต้นหญ้า อากาศเป็นฝนตกอากาศจะชื้นแฉะนะคะ ดีที่ว่าเราย้ายบ้านมาบ้านหลังนี้แล้ว ไม่งั้นจะยิ่งแย่กับเก่าเลยนะคะ พี่ทองแท้เนี่ย จะต้องปอดมีปัญหามากกว่าเก่า แต่ทีนี้ว่าพอเราย้ายมาแล้วเนี่ย พี่ทองแท้ก็นานๆจะไอทีอะนะคะ แม่ต้องคอยเฝ้าระวังค่ะ แล้วก็ดูแลพวกเขาค่ะ โชคดีมากนะคะที่ได้ย้ายบ้านทันน่ะนะคะ ก่อนที่พี่ทองแท้จะเป็นมากกว่านี้อะค่ะ ค่ะพออะไรเสร็จแล้วแม่ก็เล่นกับเด็กๆนะคะ ไข่ทองก็แข็งแรงค่ะ เออไข่ดาว ไข่ดาวนั่งมองข้างบน แม่ก็มีเวลาก็มาเล่นกับเด็กๆนะคะ ฟ้ามืดครึ้มจริงๆเลยนะคะ ค่ะก็ตอนแรกแม่ก็กะว่าจะผูกเด็กๆไว้ อ่า ชมวิวหน้าบ้านนะคะ พี่ทองแท้ด้วย แต่เนื่องด้วยอากาศไม่เป็นใจนะคะ ชื้นแฉะนะคะ แม่ก็เลยจึงยังไม่ ไม่ให้เด็กๆออกไปชมวิวหน้าบ้านก่อนนะคะ ให้อยู่ในในบ้านก่อนนะคะ พารวยโอ้มีความสุข เอาไข่ปิ้ง ไข่ตุ๋น อืม ค่ะก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแบบนี้นะคะก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะดูแลเด็กๆที่บ้านให้ดีกันด้วยนะคะช่วงนี้เดี๋ยวร้อนแล้วก็เดี๋ยวฝนเดี๋ยวเย็นนะคะร้อนก็ร้อนจัด ค่ะก็หมั่นดูแลสุขภาพทั้ง ทั้งลูกทั้งอ่า ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งผู้ใหญ่ทุกท่านเลยนะคะเด็กๆนะคะค่ะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวแม่จะ ทำความสะอาดบ้านต่อนะคะโอ้มืดมากเลยนะคะตอนนี้ ขนาดจะแปดโมงแล้วนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ค่ะอย่าลืมพวกเราขอบคุณมากนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ